คณะสงฆ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่และลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล ครบรอบหนึ่งปี อุทิศแด่กัลยาณมิตรพิมพ์หทัย ไตลังคะ ยอดนักสร้างบารมี โดยภายในงานกัลยาณมิตรสุนันท์วงศ์เกษมสิริ ได้จุดเทียนธูปหน้าพระพุทธ และหน้าตู้พระธรรม ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ พร้อมกันนี้ลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายจอร์เจียทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ที่บริเวณด้านหน้าคณะสงฆ์ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบังสุกุล จากนั้นได้ร่วมกันน้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้กรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญให้แด่กัลยาณมิตรพิมพ์หทัย ไตลังคะ ผู้เป็นยอดนักสร้างบารมี ซึ่งตลอดระยะเวลาเมื่อครั้งยังมีชีวิต กัลยาณมิตรพิมพ์หทัย ไตลังคะ ก็ได้สั่งสมบุญร่วมกับเพื่อนกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายจอร์เจีย อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง เพราะให้ความสำคัญกับการสั่งสมบุญ โดยเฉพาะบุญถวายภัตตาหารทุกวันพระและวันอาทิตย์ รวมทั้งบุญจัดขนมและผลไม้บูชาข้าพระ ซึ่งได้ทำเป็นประจำอย่างตลอดต่อเนื่องค่ะ